ว่าเจ๊เขา หนึ่งเก้า
หนึ่งข่าวครับ
ครับ
สวัสดีครับประสันเด็กชายวินว่า <laughs> มาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พาเข้าครัวหลังบ้านค่ะ อ่า พอดีว่าท่านผอ.ฝนนะคะ เก็บผักหวานมาฝากบัดนี้ยายแพงซื้อเห็ดไว้พี่น้องค่ะก็เลยแบบอยากกินแกงผักหวานใส่เห็ดซะตั่วบัดทีนี้พี่น้องค่ะ แล้วก็อุ่นข้าวอุ่นข้าวแลงกินเนาะค่ะบ่ได้มาข้าวอืมแต่ว่าอุ่นเอาพี่น้อง ตัวน้อยก็อยากซอยค่ะบักหล้าอยากซอยแม่ทุกขั้นตอนเอาโลดจักว่าเพิ่นเป็นอิหยังดอก <laughs> เพิ่นมันมันเดะคันพาเฮ็ดอิหยังน่ะค่ะ เพิ่นมีความอยากซอยค่ะ คืออารมณ์เหมือนประมาณว่าเขาทำอะไรได้เขาจะช่วยเต็มที่ค่ะ แต่ว่าหั้นถ้าพ่อแม่ผู้บางคนบ่เข้าใจส่วนมากก็สิบ่อยากให้ซอยเนาะ ก็คือก็สิว่าเออ มันขวางนั่นขวางนี่มันทำให้เสร็จช้า แต่ว่าสำหรับข้อยเด้อ ข้อยว่าการที่เด็กเนี่ยอยากช่วยเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นเราต้องสนับสนุนเขาเลยค่ะ ถึงแม้ว่าช่วยอะไรได้ไม่เยอะ แต่ว่าก็อ่ะให้หยิบนั่นจับนี่ซอยก็ยังดีค่ะ แล้วเขาจะมีความสุข เขาจะมีความเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่เราพาเขาเฮ็ดค่ะพี่น้องคะ แล้วก็ทุกครั้งบ่ว่าที่อ่าเราสิเฮ็ดอิหยังก็ตามแต่ หรือว่าเขาจะทำคนเดียวเนี่ย เขาก็จะมีความสุขที่ได้ทำที่ได้ช่วยเหลือ คือบอกง่ายๆ กลายเป็นผู้เสียสละหรือผู้ที่อาสาตนเองที่จะอ่าทำงานหรือว่าสิซอยเหลือผู้คนในภายภาคหน้าเนาะค่ะ เด็กชายวินก็เป็นเหมือนกันค่ะพู้นน่ะ อืมนั่งเฝ้าแม่นึ่งข้าว <laughs> หม้อนึ่งค่ะ บังหน้าคนหม้อนึ่งก็ได้อั่นผูกคอตั่วพี่น้องเพิ่นว่าไอ้ช่วงที่เฒ่าแม่บ่สำบายนึ่งข้าวจั่งใดมันก็เหี่ยค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นเลยบอกว่าเอาเอาฝ้ายผูกแขนน่ะค่ะ มาผูกคอหม้อนึ่งไว้ มันเป็นความเชื่อของคนโบราณ ให้ข้าวมันปั้นได้เพิ่นว่าคันอันเรือนใดคนป่วยข้าวก็ป่วยนำว่าซั้น บักหล้าก็อยากซอยเพิ่นน่ะเห็นบ่ <laughs> ข้าวก็ติดมือบักหล้าบัดทีนี้เอ้าว่ากันไปพี่น้อง <laughs> บัดทีนี้ก็หลังจากที่ค้างหม้อข้าวไว้ค่ะก็สิเอาผักหวาน เอาเห็ด เอาพวกอ่าผักหอมผักอีตู่อิหยังก็ตามแต่มาล้างน้ำเทื่อหนึ่งพี่น้องคะแล้วก็เออแช่แช่จักหน่อยเพิ่นน่ะอื้อบักหล้าอันอาสาสมัครสิมาเว้ากับพี่กับน้องแทนยามแม่อั่นอันล้างล้างผักล้างไอ้เห็ดน่ะค่ะอืมเพิ่นก็รู้สึกว่ามื้อนี้มีความกระตือรือร้นเป็นพิเศษ หลังจากที่บ่ห่วงออกคลิปโดนเติบแล้วพี่น้องคะ เพิ่นนั่นอยู่ดีๆเพิ่นก็ไปเปิดพ้อคลิปเก่าค่ะ ที่แม่ลอยหอมแก้มเพิ่นน่ะนะ เพิ่นก็เลยมีความรู้สึกอ่าภูมิใจ หรือว่าเกิดความรู้สึกอิหยังก็บ่รู้ของเขาค่ะ เราก็ อ่า สำหรับเด็กพิเศษเนาะ เราก็คิด คิดบ่ออกคือกันว่าข้างในใจเขาคิดอิหยัง แต่ที่แน่ๆนั่นก็คือมื้อนี้น้องสดชื่นมากค่ะ <laughs> นะ ได้หอมหัวแดงมาแล้วพี่น้องคะ อืม เอาหอมหัวแดงมา เอาตะไคร้มา เอาบักพริกมาค่ะ ก็มาตำมาโขลกใส่กัน อืม บักหลาก็อยากซอย อยากเขาเฮ็ดหยังบ่ได้ก็เอานี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เอายื่นให้เขา ให้เขาหยิบใส่ครกให้เราค่ะ แค่นั้นน้องก็มีความสุขแล้วค่ะ ผู้ใดเห็นว่าสอแม่อยู่พู้นน่ะ เอาอยากจับอยากนั่นอยากนี่ ถ้ามันไม่ได้เสียหายอะไรมากค่ะ เราก็ให้เขาเฮ็ดซอยค่ะ
แม่ชอบเรื่อง
อิหยังก็
ข้าว
โอ้โห ข้าว แม่ก็เป็นผู้ตำบักพริกเฝ้าหม้อข้าวไปลูกก็เต้นใส่เสียงครกพี่น้อง <laughs> เห็นไหมคะ สิ่งที่เขาช่วยได้คืออะไร ให้กำลังใจพี่น้องคะ โดยการเต้นค่ะ เขา เขาถือว่าการเต้นเนี่ยเป็นการเชียร์แม่ค่ะ อันนี้คือการมีส่วนร่วมเด้อค่ะพี่น้องคะ พยายามให้ลูกๆ ฝึกลูกๆไปเลยค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ ให้เขาซอยเราเต็มที่โลด อ่า คือบางคนเนี่ยห่วงอย่างเดียวว่า เออ อยากให้เขาไปนั่งรอนอนรอเราจะได้เสร็จเร็วจั่งซี้ แต่ แต่บ่แม่นเด้อค่ะ สำหรับเด็กๆอะ สมัยคันบ่ซั้นพี่น้องก็ลองคิดเบิ่งว่าตอนที่เราเป็นเด็กน้อยอะ เวลาพ่อแม่เราใช้เราเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่น่ะค่ะ เราจะมีความรู้สึกเหมือน เหมือนเราได้ ได้มีส่วนร่วม ได้มีบทบาท ได้เป็นบุคคลสำคัญ แต่ว่า อ่า บางคน <laughs> บางคนก็มุมมองตรงข้ามเนาะ จริงๆก็มันแล้วแต่ mindset ของแต่ละคน บางคนก็มองว่า โอ้ ขี้คร้านจั่งซี้นะ <laughs> สำหรับข้อยบ่แม่นค่ะพี่น้องคะ อ่ะ ส่ายข้าวเรียบร้อยค่ะ เอาน้ำใส่หม้อมาค้างไว้พี่น้อง ค้างไว้ ค้างให้มันเดือดค่ะ หลังจากที่มันเดือดแล้วก็ เออ พู้นน่ะ <laughs> ลิงน้อย
คุยกับพี่น้อง
เออ คุยกับพี่น้องเลย เอาเอา <laughs> คือบ่เบิ่ง นั่งน่ะลูก เจ็บบ่น่ะ เจ็บบ่เหรอ เจ็บบ่ หึ หึ
ไม่
หึ
เจ็บ
เอ้า บ่เจ็บก็ลุกขึ้นมาลูก <laughs> ด้วยนิสัยของแม่ แม่ก็เป็นคนไทยเนาะ ห่าลางเทื่อก็ได้ รู้อยู่ดอกค่ะว่าลูกบ่เจ็บ หลอนหัวข้อยก็หลงหัว บัดทีนี้หลงหัวแล้วนึกได้ค่ะ เห็นหน้าเขา เห็นเฮ็ดหน้าเป็นเซอเลอน่ะแหมค่ะพี่น้องค่ะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า อ๋อ นี่เราทำผิด ที่จริงเรา เราบ่ควรหัวขวัญค่ะ เราต้องฟ้าวเข้ามาประคับประคองเขาเนาะ เขาจะได้รู้สึกดีนะคะ เอ้า พี่น้องคะ บัดทีนี้ อันนั้นก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายคนที่หัวขวัญลูก บัดทีนี้เรามาเอาเคี่ยงที่เราตำนะคะพี่น้อง ใส่หม้อเนาะค่ะ แล้วก็ให้มัน อ่า เดือดพร่ำๆพู้นล่ะพี่น้องคะ พอเริ่ม เริ่มสิเดือดแล้วเราก็เอา เอาอ่าผงผงนัวค่ะ นี่ใส่เข้าไปหนึ่งช้อนสองช้อนใส่ไปเลยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยเอาหยังใส่เอาปลาแดกค่ะ ของโปรดของแซ่บของนัวค่ะ ใส่เข้าไปข่อยสิบ่ใส่เกลือ เพราะว่าข่อยมีความรู้สึกว่ามันเค็มพิลิ้นแหมค่ะ แต่ว่าข่อยกินปลาร้าเด้พี่น้องค่ะ กินปลาร้าข่อยก็เลยใส่ปลาร้าหลายให้มันนัวเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็รอเอ่อก่อนจะก่อนจะนั่งรอเนี่ยเอาบักขามใส่ก่อนจักหน่อย เพราะว่าค่อยมีความรู้สึกว่าชอบเปรี้ยวๆ เวลายายแพงเพิ่นแกงเพิ่นสิแกงแบบอนุบาล แต่ว่าข่อยแกงแบบแกงมหาลัยน้อยหนึ่งเนาะค่ะ <laughs> ใส่เทิงบักพริกใส่เทิงปลาแดกใส่เทิงบักขาม แล้วก็เอาเห็ดมาใส่ก่อนหมู่ค่ะ เพราะว่าเห็ดนี่มันจะสุกยากจักหน่อย เราก็เลยอ่าฉีกเห็ดมาใส่ค่ะ ลูกชายก็อยากซอยคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะเราก็ฉีกให้เขา แล้วก็ให้เขาเอามาโยนลงหม้อ แต่ว่าขั้นตอนนี้ระมัดระวังจักหน่อยเด้อ เวลาเขาโยนนี่น้ำมันสิกระเด็นใส่มือเขาเนาะค่ะ มันเป็นยิ่งเป็นน้ำร้อน เพราะฉะนั้นเราก็บอกเขาพร้อมว่าเอออย่าเอาเข้าไปใส่ใกล้ๆนะลูก มันอันตรายจั่งซี้นะเราก็ต้องอธิบายให้เขาฟัง แต่ถ้าเขาบอกไม่ฟังเนี่ย พยายามนะคะก็คือเนี่ยเห็นบ่คือจั่งเขาเอามือมาใกล้หม้อเขาจะเริ่มว่ารู้รู้ว่ามันร้อน เขาสิถอนมือออกมาเห็นบ่ค่ะ ครั้งที่สองเขาสิอยู่ไกลขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าตอนแรกๆอะ เราก็พยายามดูมือเขาดึงมือเขาไว้นะ อย่าให้เขาใกล้หลายเนาะค่ะ <laughs> ใส่เห็ดเรียบร้อย พี่น้องผ่านไปประมาณห้านาทีค่ะ เอาผักหวาน ผักหวาน ผักหอม ผักอีตู่ค่อยๆเอาใส่กันหมดเลยค่ะ แล้วก็สังเกตว่าข้อยเนี่ยเป็นคนที่เสียดายผักหวานมากเลย อันหม้องแก่ๆข้อยก็บ่เอาออกเด้อข้อยเอาใส่เบิดค่ะ เอาไปไว้ อั่น เอาไปไว้อมหูด <laughs> เอาไปไว้หูดเอา ลูกชายก็อยากซอยคือเก่า อืมจะแม่นรู้จักความพู้นน่ะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ความสุขของเด็กๆนะคะ นี่ที่ได้มีส่วนร่วมกับคุณแม่นะคะ แค่นี้ก็เฮ็ดให้เขาเห็นเห็นอกเห็นใจว่าสิ่งที่เราเฮ็ดน่ะค่ะมันมันลำบากขนาดใดมันบ่แม่นเรื่องง่าย แต่ถ้าเขานั่งรอน่ะเขาจะคิดว่าเอ๊ะทำไมไม่เสร็จสักทีอิหยังซี้แหมค่ะพี่น้องคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เขามาซอยนั่นล่ะดีแล้วนะคะ แล้วก็คนคนคนแล้วก็ชิมบาดที่นี่ เอ้า โอ๊ยน้ำลายแตกพากไปแล้วก็ได้ <laughs> ซิมเบิ่งค่ะ คันแซ่บคันนัวแล้วก็เตรียมโตบัดทีนี้อืมก่อนสิเตรียมโตก็ไปจุบลูกชายหนึ่งโบกนะคะ มากินนำกันพี่น้องค่ะ
วางอัง
โอ้ยของฮ้อน
ข้าว
ๆอ้าย
ข้าว
ข้าว
หุงเอง
ข้าวหุงเอง ข้าวน้องมาเวลหุงเองโอ้แต่แม่ร้อนมาก
เอ้า
อืม
อาหารบา
ไม่เป็นไร
โอเค
ไม่กินเลย
โอเค
อืม อืม
อืม อร่อย อร่อย
อืมใช่
บอกแล้ว ใส่พริกเยอะ
มันร้อนมันไม่ได้เผ็ดลูก ร้อนเฉยๆ
อืม
อื้อหือ
อืม
อ้าว เสียบไหม มันจะ ทิ่มปากลูก นั่งกินดีๆครับลูก มันจะสำลัก มันจะติดคอ ครับ
เอาน้ำไหม
อืม
เอา น้ำไหม อืม เอา
สอนเอามาให้แม่ข้าง
เอา ก็ปานกูมาวันนี้